เลือกชายที่ไว้สูงกว่าเป็นคู่กว่านั่นแหละนะ ผู้บุตร ต่างเตรียมการเป็นปีแต่ที่อาวรณ์เพราะคนอุ้มหมอนไม่มี สาวใดใจดีอุ้มหมอนให้พี่คงมีบ้างนะ ปีนี้
ครับเดี๋ยวผมจะแจกเสื้อนะครับเดี๋ยวมารับเสื้อกันเลย หยิบเสื้อมาด้วยครับตรงในบ้านอ่ะใครเข้าไปอ่ะ
ดอนทางชั่ว นะครับได้มีโอกาสที่จะบวชลูกชาย นะครับเพื่อเป็นพระภิกษุสงฆ์มือสักนิดหนึ่ง ครับสำหรับคืนนี้นะครับคืนนี้ ของชำร่วยในงานนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าผ่านการปลุกเสกหลายพิธี นะเป็นวัตถุมงคลที่ท่านผู้ใหญ่อุดรได้ให้ความไว้วางใจแล้วก็จะนำมาแจกให้ในคืนนี้นะครับ ขออนุญาตครับเรียนเชิญครับเข้าแถวรับสักนิดหนึ่ง
มีแต่ XL ทั้งนั้นเลยนะ
นะ free size ครับนะตัวเดียวใส่ได้ทั้งครอบครัวผลัดกันใส่นะครับ <laughs> เสื้อพร้อมแล้วก็ลูกบ้านที่เคารพนับถือ นะจะดูเป็นคนทะมัดทะแมงครับนะแต่ว่าจิตใจนี่ยังเป็นบุญเป็นกุศล นะอะไรที่จะสร้างความสุขให้กับ บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ นะในงานบุญใหญ่นะครับบวชลูกชายครั้งนี้รางวัลอีกนะครับนะ คืนนี้นะครับนะได้แจกการ์ดเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับมาร่วมงานสังสรรค์ นะครับในงานทำบุญใหญ่ นะครับบวชลูกชาย นะครับและได้มีโอกาสนะสร้างบุญนะครับบวชทั้งสองคนเลยนะครับนะทั้ง อานิรุตนะครับกัญญโรจน์กับนพนันทางชั่วนะครับ ในวันนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณสักใกล้ๆ4 โมงเช้าแล้ว นะครับเมื่อเช้าก็ทำพิธีบวงสรวง นะด้วย เหล้ายาอาหารต่างๆนะครับเรียกว่าจัดกันเต็มยันถึงรั้วหน้าบ้านเลยทีเดียว แห่ไปรับนาคแล้วก็นำนาคไปอุปสมบทนี่จัดอย่างสมเกียรตินะครับ นะจัดอย่างสมเกียรติเลยทีเดียวสวยสดงดงาม นะตั้งแต่มีโอกาสไปร่วมงานต่างๆหลายๆที่ นะครับวันนี้ นะจัดรถนะครับ นะได้อย่างสวยสดงดงาม นะหรือรวมถึง การประดับตกแต่ง นะภายในบ้านนะครับนะ แล้วก็กองบายสี นะครับนะเครื่องอัฐบริขารต่างๆนะครับกำลังจัดเตรียมประดับอย่างสวยสดงดงาม สำหรับด้านสถานที่ งานเลี้ยงนะครับนะก็ได้ปรับพื้นที่นะครับเดินเรียกว่าเรียบเลยทีเดียว นะบริเวณทุ่งนาหน้าบ้าน นะรับประกันไม่เดินสะดุดหัวขี้แต้แน่นอน <laughs> นะทั้งแมคโครทั้งรถเกตนะครับนะปรับพื้นที่อย่างดี ครับตอนนี้ขอหมวกครับเดี๋ยวใส่เลยนะครับนะใครรับแล้วเนี่ยนะแต่งเนื้อแต่งตัว นะแต่งหน้าทาแป้งนะครับย้อมอกย้อมใจ แล้วก็เตรียมสนุกสนาน การบวชลูกชาย นะครับ รวม ถึงท่านอบต.ด้วยนะครับแต่วันนี้ยังไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> อุดรนั้น ให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ก็จะนำสิ่งดีๆนี้มาแจกให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และก็บอกต่อๆกันไป นะครับนะมาร่วมนะครับนะมีงานครั้งคราวใด นะครับ ท่าน พ่อแม่พี่น้องให้เกียรตินะครับท่านผู้ใหญ่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลย นะเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันอย่างพรั่งพร้อมนะครับในวันนี้ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งสักประมาณ5 โมงกว่าๆเราก็คงจะตั้งขบวนร่วมสนุกสนาน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมแห่แหนกันไปรับนาคนะครับที่ นะครับ ครับช่วงนี้นะครับก็ได้รับการ สนับสนุนจากทวีซาวนะครับที่มาให้เสียงเพลงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบกันเป็นระยะระยะครับในการจัดงานทั้ง2 วันนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ทวีซาวการไฟฟ้า บ้านวังทับเกียน ตำบลสันเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
เฮ้ยหุบซะมั่งเขาจะถ่ายหม้อ อ้าวชักมาเรื่องแล้ว เอ๊ะเขาก็ทำอย่างนี้เนี่ย
ในความ ดี
แม่เขาใส่ลีลาด้วยคนน่ะ
เทวดาส่งผมลงมาสู่พ่อทองแม่รำเบอร์ลงไป ลูกงูมาทำกันได้ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้ไอ้อ้วนคนนี้ มันก็มีหัวใจ ดู มาทำกันได้ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้โอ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 ้ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใครมาหวังดีหัวใจ ฟ้าดินทำไมต้องแปลกอย่างนี้ถ้าจะมาหนนี้ไอ้อ้วนคนนี้จะอกหักไหม เอาเถอะตามใจที่ตามไว้เอาไว้เจอกันเมื่อไรจะควงแฟนใหม่ไม่เจอ บาทประกาศเป็นทรง สีให้บริสุทธิ์ สีให้บริสุทธิ์สลัดให้หลุดเสมือนพุทธองค์ เขาไม่เป็นแต่พอได้มาเห็นและอยากจะเต้นเสียจัง ปวดเสียงดังและสนุกกันจังงานใหญ่งานโต ชายเต้นโชว์ฟังพอยอดนักโห ของปอเอ ไทย แลนด์
กล้วยป่า ไม่น่าขัด เขาจะหิ้วไปอยู่แล้ว
ตกลงจะฟังไหมเนี่ย ไม่ฟังแล้ว ไม่ฟังก็ไม่โกง ลมไทย โอ้โหเราวงย้อนยุค ใช่ โอ้โห ดูฟรีทั้งงาน แล้วสักพักจะมีคนถือบาตรมาเรียหลายท่าน นี่งานบวชหรืองานเทศมหาชาติ นะ โอ้งานบวช เอางานบวชนะ ถ้าเทศมหาชาติอย่าลืมหาต้นตะโกนสีไพรไปแสดงทรงเครื่องนะ เขาเล่นกันดีใช่ โอ้
รถ1 2ครับช่วงนี้นะครับนะท่านผู้ใหญ่อุดรทางชั่วนะครับนะพร้อมด้วยนะครับที่วัดศรีสุธรรมารามในเวลานี้เลยนะครับตอนนี้ ขบวนแคนขบวนนางรำ นะพร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหาย นะด้วยความปลาบปลื้มใจ นะทางท่านเจ้าภาพ
ถ้ารถเราก็มีกล้องถ่ายเขาก็อยู่หลังที่ตรงถ่าย ตอนพ่อตอนแรงก็ได้มีบทบาทโอ้โหถึงแบบ
ใช่ อีกนานเลยล่ะ
เออ
รุ่นนี้ไม่เอาทางแล้ว
ใช่ที่ อย่างใหญ่
ยักษ์ขนาดเนี้ย
หมอทองขวัญก็จะ บทบาทของเขาเยอะเลยนะ
จนนะคนไร้เงินจนยำตกกันน้องออกมาโต กอดกับคนจนหน้าเมาคนจะวันว่า เกินใจ เกินใจบ่ไม่ อยากเจ็บหนักเอามาไฟฟ้าเลยอยากเจ็บหนักเอามาไฟฟ้า ไม่เคยเห็นใครจะมาเอา อยากเจอและจะย่อยไม่เมา พวกมันละจะเต้นเอาจะมาไม่เมาและน้อง จะมาขับสติร้องดี เลิกเทละโทษที่คนตา แต่ความร้องตกตัว พวกมันละออกจนแดงตาจะมาเป็นผู้งานโอ้ ยากต้องเดินคงยากยัก เอ้น้องรักมาลองต้องในน้ำ อยากเด็ด เอามา ลับเลย มันหายและโจกใจเข้าที ลบตัวนักลวงไม่มีจะมาอย่างนี้ก็เทปที่ละพันโต เดี๋ยวจะไปละสิบแล้ว ลงรักสาวระยองหัวใจคนมองเพราะรักคนงาม ที่จะบ้าตา คนงามน้องคนได้คนโต ที่เป็นคนทำมาเพราะรักกันดาที่สุขสามรัวน้ำรัวดอกตกต้องห้ามใจ แล้วสาวระยองรถมองตกที่ปาก คนเป็นที่แต่ใจ ตามใจไม่ลงสาวระยอง ลมแล้วกันโดยมาคิดถึงกันและน้ำตาที่ยอง เอาออกไปจากจอ น้องมาคนต้องบนโต ที่อยู่ถึงทุกวันนะ น้องนั้นก็อยู่ที่เมืองระยอง หัวใจที่รักรอ รักสาวและกอดคนสวยเดี๋ยวสุดท้ายไปครับสำหรับทีมงานแม่ครัวทีมงานแม่บ้านทีมงานนางฟ้านางสวรรค์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่แต่ใจ น้ำใจไม่เป็นสาวระยอง ลมแล้วสักโชยมาคิดถึงกันดาและน้ำตาที่ยอง เอาออกไปจากจอ น้องมาอยากตกต้องบนโต ที่อยู่เถิดทุกวันนะ น้องนั้นก็อยู่ที่เมืองระยอง หัวใจที่รักรอรักสาวรักคนโต คิดถึงบ้านใจครับกับเราเลยจะเป็นความหมายครับกับเพลงจากอาจารย์ขันทองสิงห์สายเยอะ สำหรับแม่บ้านที่ขอนำแขนไว้จะรอสักครู่เดี๋ยวจัดให้ ใส่ลงโบกเร็วโบกเร็วละพักเร็วละรอ จะติดดูมองที่เธอดอกหัวใจไหว ว่า จากมาลายเจ จากเอกสักทุกคน จอเทสาพันธุ์ที่เราที่ทักเธออยู่มา อาทิตย์แต่ที่คืออาทิตย์กับที่ตอนที่เอก วันโอตา ยังจำมันสวยงามสนา เออเรียกเจ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักและตัววันดาปากคนไรไม่ตาระเทศาน้ำไป ขอปลอดภัยลบดาเวที ช่วยเสกคาถา ในแฟนและเมตตา ราณี หลวงปู่ช่วยดีช่วยดีศิษย์วัดโพธาราม เราต่อไปเรามาดูกันนะ เดี๋ยวจัดระบบให้สนุกสนานกันบ้างกันแล้วกันครับ มันก็เป็นลงไปนะครับเราให้คุณด้วยบ้างนะครับขอเชิญทุกท่านครับเชิญเลยนะฮะ
กล้วยออก กล้วยออกมาก่อนลูก กล้วยออกไว้หน้า แล้วก็พกพา
รักนถายะ ติสรเนนะ ติสรเนนะ สหปัญจ สหปัญจ ศีลานิยาจามะ สีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ